ครับก่อนอื่นนะครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับมิตรรักนักสะสมนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่องคนส่องเหรียญ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับช่องคนส่องเหรียญครับจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ เหรียญอะไรนะครับแต่ก็ได้รับเหรียญมาแล้วนะครับ พอดี อยากได้เหรียญมาสะสมครับจำนวนหนึ่งนะครับ มาจากเพื่อนนะครับเพื่อนที่บ้านนะครับ เขาก็ส่งมาให้นะครับ ที่ ชอบสะสมเหรียญเหมือนกันนะครับก็เลยขอแบ่งมานะครับ ก็เลย ให้เขาส่งมาให้นะครับ เราก็ได้พอดีได้ รับนะครับ รับของมาเมื่อตอนประมาณบ่าย 3นะครับก็เลยเลิกงานนะครับพอดีก็เลยเอามาให้เพื่อนๆนะครับมีรักนักสะสมนะครับมาดูว่าช่องคนส่องเหรียญนะครับได้ทำการซื้อเหรียญนี้มานะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเรามา เปิดดูกันนะครับว่า นะครับ <coughs> จะเป็นอย่างไรนะครับเปิดดูพร้อมๆกันนะครับว่าเป็นเหรียญแบบไหนนะครับ นะครับ ฉีกเลยฉีกนะครับ นะครับผม เขาก็ใส่มาแบบนี้นะครับเราจะมาดูกันว่า แกะยากหน่อยครับนะ โอเคนะครับ อ๋อเป็นครุฑเฉียงนะครับครุฑเฉียง ผมก็เลยบอกให้ว่าต้องได้เหรียญมาก่อนนะครับ ได้เหรียญมาก่อนถึงจะดูสภาพนะครับ ถึงจะโอนตังไปให้นะครับนี่ก็เป็นผมก็ให้เขาหมายเลขบัญชีมานะครับก็จะขอปิดไว้ก่อนนะครับว่า เป็นหมายเลขบัญชีนะครับที่ผมจะโอนไปให้เขานะครับ ให้ แฟนๆที่ชอบสะสมเหรียญเหมือนกันครับขอแบ่งเข้ามานะครับก็ขอปิดไว้นะครับ เรามาดูเหรียญดีกว่านะครับมาดูเหรียญดีกว่าเป็นอย่างไรนะครับ แกะกันเลยนะครับ ขอแบ่งไม่ได้เหรียญเดียวนะครับ เรียกเงินเดี๋ยวโอนไปให้ทีหลังนะครับ แพ็คมาดีนะครับ2ชั้นเลย ช้าหน่อยนะครับ เพื่อนๆ นะครับผม มาดูกันชัดๆนะครับเป็นครุฑเฉียงนะครับ ปีพ.ศ. 2520 นะครับ นะครับ ก็ถือว่าผ่านการใช้งานมาเยอะเหมือนกันนะครับ จะไม่ค่อยชัดนะครับ มาดูข้อมูลนะครับข้อมูลของเหรียญ ครุฑนะครับชนิด5บาทนะครับด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นนะครับ รูปพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะพิมพ์พระพักตร์ทางเบื้องซ้ายนะครับ วงขอบเหรียญครับจะมีข้อความว่าสยามมินนะครับ และก็รัชกาลที่9นะครับ สำหรับด้านหน้านี่ด้านหลังของเหรียญก็นะครับ จะเป็น ครุฑผ่าเฉียงนะครับ ครุฑผ่าเฉียงซ้ายนะครับ น้ำหนักนะครับน้ำหนักของเหรียญนะครับ ก็จะอยู่ที่12 กรัมนะครับสำหรับเหรียญ5 บาทนะครุฑผ่าปี20นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็ 29.5 มิลลิเมตรนะครับ ประกาศใช้เมื่อวันที่8 พฤษภาคมนะครับ 2522 นะครับ ครับมาดูจำนวนการผลิตครับของเหรียญ ครุฑนะครับปี 2520 นะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 27,257,000 เหรียญนะครับ ถือว่า ผลิตออกมา 27 กว่าล้านเหรียญนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญนะครับว่ามีความสมบูรณ์แค่ไหนนะครับ สำหรับช่องคนส่องเหรียญนะครับ ขอเปิดราคานะครับอยู่ที่50 บาท จนถึง200 บาทนะครับราคาสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานเลยคือ200 บาทนะครับสำหรับครุฑเฉียงปีพ.ศ. 2520 นะครับ ย้ำนะครับช่องคนส่องเหรียญ เปิดรับซื้อเหรียญนะครับ จำนวนจำกัดนะครับ ขอรับแค่20 เหรียญนะครับ เพื่อ จะนำมานะครับเก็บสะสมนะครับ20 เหรียญนะครับ เพื่อนๆใครมีนะครับก็ สามารถ นำมานะครับเสนอนะครับ จะรับซื้อนะครับรับซื้อ ตามสภาพเหรียญนะครับ และก็ ต้องแนบนะครับแนบ บัญชีธนาคารมานะครับว่า ช่องคนส่งเหรียญนะครับจะได้โอนเงินเข้าบัญชีนะครับให้ เพื่อนๆที่ มีเยอะนะครับมีเหรียญปี 2520 นะครับครุฑเฉียงนะครับ ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่50 บาทถึง200 บาทนะครับสำหรับครุฑเฉียงนะครับ ทิ้งเบอร์โทรไว้เลยนะครับเดี๋ยวช่องคนส่งเหรียญจะติดต่อไปนะครับ ก็ได้ พูดคุยนะครับกับเพื่อนร่วมงานแล้วนะครับว่า คราวนี้จะ รับซื้อแฟนเพจนะครับที่ เข้ามาติดตามนะครับติดตาม การรีวิวเหรียญนะครับแต่ละครั้งนะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ